ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ Over Top Up เพจรับเติมเกม FIFA 23 ราคาถูกปลอดภัยหายห่วง และยังมีเกมอื่นๆให้เติมอีกเช่น FIFA Mobile เอ็น บี เอ ยู เอฟ ซี และอื่นๆอีกเพียบ คุ้มกว่าเติมเองแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากด้วยนะจ๊ะ Over Top Up
สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมกอราอิอินะวันนี้ก็จะมารีวิวการ์ดชมพูนะครับผม Footballer นะครับก็ทยอยรีวิวทีละสามตัวตอนนี้ได้มาอีกสามตัวคือครบแล้วนะครับผมนะก็ตัวที่จะมารีวิวเพิ่มวันนี้เนี่ยผมก็จะมีตัวอะไรว่าเอเดซอนมีเอเดซอนครับผู้รักษาประตูแล้วก็มี มาดูเอกครับมาดูเอกมาดูเอกตัวนี้ก็ เน้นเร็วแต่ว่ายิงกับจ่ายกากมากครับผมนะก็ดูไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเมสันเมาส์ครับผมนะก็กองกลาง box box เชิงสูงนะครับแต่ไม่มี playmaker นะครับสามตัวตอนนี้ก็เรียกได้ว่าจะครบทีมแล้วครบแล้วดีกว่าขาดฟีโป้ตัวเดียวครับซึ่งฟีโป้มันต้องเล่นใน FUT Champ มันค่อนข้างใช้เวลานานครับก็ใช้เวลาสองอาทิตย์แต่ก็เลยไม่ได้รีบครับก็เลยเนี่ยอันนี้เอาง่ายๆคือตอนนี้ก็คือหาเนี่ยก็ครบแล้วครับผมนะในเกมเนี่ยผมจะเล่นเอาในเกมผมไม่ได้เล่นแผนนี้นะครับผมในเกมผมจะเอากีริตคู่กับ เอ่อดีอาร์ตเป็นศูนย์หน้าครับผมปีกซ้ายเป็นดันจูปีกขวาเป็นมาดูเอกกองกลางคู่ผมจะเป็นเมสันเมาส์กับสคาเลียครับผมแล้วก็แบ็กซ้ายเป็นคูลูเซฟสกี้แล้วก็แบ็กขวาเป็นอเล็กซ์ออกเล็กแชมเบอร์เลนส่วนคู่เซนเตอร์โคตรเทพครับวันไดครับอีกตัวหนึ่งเทพกว่าครับฟิลโจนครับผมไปเล่นกันเลยครับผม มาครับผมมา โอ้โหสนามอะไรวะเนี่ย <laughs> สนามอะไรว่ามีลู่วิ่งด้วยไอ้เหี้ย โอเคครับมา โยนโครงโยนครับโอ้โหเงาจัดด้วยขี้เกียจหาคู่ใหม่แล้วครับหานานครับเล่นเลย มา ลุยดีอาร์ตปีกเอ้ยลุยดีอาร์ตผมเดี๋ยวผมสลับไปหน้าเป้าคู่กีริตนะ ปีกซ้ายผมจะเป็นดันจูหมาปีกขวาเป็นมาดูเอก สวยครับเมสันเมาส์ โหไอ้เหี้ยเอ้ย ชี้หายแล้วยังได้อยู่วันได้วันได้ฟิลโจนคู่หูคู่ตึงเงี้ยเมสันเมาส์ครับ สคเลีย ฝากดีอาร์ตเบิร์นแจ็คกีลิชแจ็คกีลิชซ้ายสวยก็ไปดีอาร์ตดีอาร์ตหลบไปหนึ่งดีอาร์ตโยกไปสองหลุยดีอาร์ตหลุยดีอาร์ต จากที่ผมเล่นมานะผมให้หลุยดีอาร์ตเนี่ยดูดีสุดแล้วครับ <laughs> ในทุกตัวเนี่ย <laughs> แต่เพิ่งออกมาตัวแรกเลยนะดูดีสุดแล้วอาจจะไม่ได้เก่งมากแต่ก็ผมว่ามัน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 ใช้งานดีสุดแล้ว ถ้าเบอร์สองสำหรับผมในในเซตพวกนี้ผมก็แจ็คกีลิตแล้วกันเบอร์สองกีลิตเบอร์หนึ่งดีอาร์ตเนี่ยที่เหลือนี่คือแบบ <laughs> เอาจริงๆเอาจริงๆก็ตั้งแต่ดีอาร์ตแหละครับคือมันตัวแบบไอ้แบบ มันก็ตัวแบบเล่นขำๆแล้วเนาะ ไปดีอาร์ตไปมาดูเอก มาดูเอกไอ้เหี้ยอย่างจี สวยครับสักเลีย เมสันเมาส์ เมสันเมาส์สวยครับเมสันเมาส์ถนัดซ้ายหรือขวาวะดันจูมาวิ่งดันจูดันจูดันจูโอ้โหไปไม่ได้วะไม่ผ่านมาดินี่ครับผม ฟิลโจนโอ้โหฟิลโจนนี่เข้าไปไหนวะน่ะไอ้สัส สวยครับวันจูดิกะคุโอ้โหโคตรเอาวันจูดิกะคุมาดูเอกครับ มาดูเอกฝากมา ลุยดิอาร์ตพลิก แต่แม่งก็ยังหนืดอยู่ดีนะดีอาร์ตอะ เดี๋ยวปีกครับ ซ้ายสุดแบ็กซ้ายครูเซฟสกี้ โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วมึงไม่ให้ซ้ายถนัดขวาแม่งดีดใส่ก้อยขวาเพื่อถนัดซ้ายอ่ะเอาแจ็คกิลิตขอครับดันจูหมาให้แจ็คกิลิตโอ้โหเอาตายได้เฉย ได้เฉยครับมาดูเอกครับเอ้ยสแกนหน้าด้วยเหรอตอนแรกนึกว่าไม่สแกนหน้าครับมาดูเอกสแกนหน้าด้วยนะ มาดูเอกครับผมโคตรเอาอะ ดันจูมา เอาเฮียเอ้ยอย่าเพิ่งออกดิหาคุยยาก โอเค แจ็คกิลิช เบิร์นเลยไม่ถึงเว้ย อยู่ปะเนี่ยฮัลโหล <laughs> อยู่อยู่อยู่ เห็นย่อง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 ไอ้เหี้ยนึกว่าจะหลุด ยังไงแชมเบอร์เลนแบ็คขวาอ่ะ ปอปกว่ะ ดีเคปอกบา skill move แต่ไม่ผ่านออกผ่านไว้เหี้ยชิบหายแล้ว สวยครับเมสันเมาส์ แจ็คกิลิช ฝากมา มาดูเอก ลุยดิอาร์ต กิลิช กิลิชไหนมา สักคาริยา เปิดสวยครับโอ้โหเฮียไม่ถึงวะนิดเดียวเองเมื่อกี้ครับนิดเดียว ชีพหายแล้วโทมัสโบรลินเฮียแล้วครับ โอเค <laughs> ฟังก็ก่อน โบลินโอ้โหเรียบร้อยครับจุดโทษวานไดเฮียปกติหน้าที่นี้มันเป็นหน้าที่ฟิลโจนนะไอ้เฮียวานได ปกติหน้าที่แจกจุดโทษมันต้องฟิลโจนนะครับเอเดซอนว่าไงเอเดซอนตัวใหม่โอ้โหเฮียคนละทางเอเดซอนบอกให้กูเซฟไงสัสไอ้เหี้ยสองหนึ่งแล้ววะโอ้โหโบลินไอ้เหี้ย ไม่ถึงวะสเคเรีย เชียร์ละ เชียร์ละไอ้เหี้ยมันปรับแผนมาได้ได้ผลวะครับไอ้เหี้ย โดนบุกยับครับมาดูเอกไปเน้น counter attack สวยครับไปลุยดิอาร์ตลุยดิอาร์ตมีความเร็ว โอ้โหลุยดิอาร์ต โอ้ยไป ไม่ไหว คือลุยดิอาร์ตมันเร็วก็จริงนะแต่มันไม่ได้เร็วแบบเร็วจวดอะครับมันไม่เหมือนพวกเอ็มบัปเป้มันมาเก้าสามไปมาดูเอกหลุดครับมาดูเอกโอ้โหมาดูเอกเยสเป็ดเอ finishing แปดสิบสามตา มาดูเอกไอ้เหี้ย
Well, had that gone in, they would be in complete control of this game.
ยังไง พอป๊อกแป๊ก
As it is, they're still going to be a bit nervy.
เบิร์นสวยฟิวโจน นะครับดันจูมาให้มาดูเอกวิ่งแล้วแต่ฝากกิริตก่อนกิริตยกยงงามยกสวยครับมาดูเอกชิปลูกนี้มาดูเอกมาดูเอก โคตรเอาอะมาดูเอกครับไอ้เหี้ย มาดูเอกไอ้เหี้ย โคตรเอาไอ้เหี้ย <laughs> สายวิ่งทะลวงครับสายวิ่งสอดมาดูเอก พอปอกบา
Paul Pogba. Now with Alonso.
ลอนโซป็อกบานี่มันคู่หูตัวตึงช่วง ที วาย นะว่ะ
Very alert defending
ที วาย นี่คู่นี้กันหมดครับไอ้เหี้ย เจอทุกทีมครับไอ้เหี้ยอลอนโซป็อกบาช่วง ที วาย สัตว์
Control possession. Their attacking play has been really incisive.
เหมือนมาทำ objective กันนะ
Good display from them so far.
โอ้ยพี่สนอง เหมือนมาทำ objective กันนะไอ้เหี้ย แบบต้องไอ้เหี้ยบังคับใช้อลอนโซกับป็อกบาไอ้สัตว์
Cafu.
ครับฟู อืม
Xabi Alonso.
โอ้อลอนโซครับ เสร็จฟิลโจนดิโอ้โหฟิลโจนชอบครับชอบไอ้เหี้ยชอบเล่นคนในสัตว์ไม่เล่นหรอกบอลไหนเหี้ยมาครับดันจู ปากแจ็คกีลิชโอ้โหให้ยากว่ะ โอ้โหซ้าย เอ้ยได้ว่ะดันจูสวยครับ เปลี่ยนเลยว่างครับมาดูเอก มาโอ้โหเหี้ยโอ้โหล้ำหน้าปะเนี่ย <laughs> ยิงอย่างนี้ผมกดติดแดงอย่างนะครับไม่ใช่ความผิดมาดูเอกหรอกความผิดกูนี่แหละ
Cafu.
กาฟู
Well, on the cusp of the half-time interval, and I think it's fair to say they're enjoying this away day.
โผกบา โผก บา
Stuart, what have you made of what you've seen?
Well, from an attacking point of view, it's been a very good performance.
เชียละ สวยครับวันจูดิกฮู
I've really liked the way they've got the ball from back to front
ชิปสวย
and how the forwards have got away from their markers and the speed of their attacking play.
สวย มากครับ แม่นมากครับ เอ้ยผมสังเกตเขาไม่ค่อยหม่ง บอลเหรอวะไอ้เวลาผมขึ้นเขาไม่ขึ้นเลยอะ
It's been a really start.
Garrincha.
โอ้โหบันไดต้องระวังว่าใบเหลืองแล้วครับไอ้เหี้ยเข้าสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ โดนมาแต่น้ำบาน กิริตให้สวยครับ มาดูเอกมาดูเอก ได้เรียกฟาวได้ครับมาดูเอกแพรวๆสุด
Well, it was apparently a bookable offence.
Well, no debate over that one.
ๆบอลอยู่ ที่มาดูเอกครับ
It's a yellow card all day long.
ดันจู ให้คูรูเซฟฟิลโจนที่ว่าไอ้สัตว์หมดเวลา <laughs> แบ็กซ้ายแบ็กขวาผมยังเก่งเลยนะไอ้เหี้ย แบ็กซ้ายคูรูเซฟสกี้แบ็กขวาไอ้ชื่ออะไรวะออกเล็กชาเบลน มาครับ
So the two teams have
แจ็คกี้ลิดครับ สวย เมสันเมาส์ เมสันเมาส์ก็พอได้นะแต่ว่า defense มันไม่ดีเลยครับเรื่องอื่นนะผมว่าพอได้ต่อให้มันมี playmaker ก็เถอะ มันก็ยังจ่ายบอลแบบอยู่ในเกณฑ์โอเคอะ แต่ว่าแม่งไม่ไม่มี defense ครับดันจูมา ดันจูมาโอ้โหโดนแย่ดันจูมา
Good challenge to bring that attack to an end.
โอ้โหเฮียละอิโตะดันจูมา โอ้โหดันจูมา สวยครับกิริช ลุยดิอาร์ตให้เมสันเมาส์ปาดไปแจ็คกีลิชแจ็คกีลิช เย้
Goals in plentiful supply. four one currently.
สกาเลียเอโต ถึงเว้ย มาเมสันเมาส์ดันจู ไอ้เหี้ยไม่ทันนี่โอ้โหชิบหายแล้ววันไดกูโอ้ยเหี้ยเซนเตอร์ผมคู่โดนใบเหลืองหมดเลยเหรอ ไม่มีเปลี่ยนด้วยเหี้ยเล่นไปเลยพวกมึงอะ สวยครับไป คูลูเซฟสกี้มึงรออะไรเรา จะให้มันออกหรือไงคูลูเซฟสกี้ครับคูลูเซฟสกี้โอ้โห คูลูเซฟสกี้ คูลูฝากกลางครับเมสันเมาส์ให้ซากเลียเมสันเมาส์เมสันเมาส์โอ้โหลอดดากไปทีหนึ่งเมสันเมาส์ เมสันเมาส์กด เมสันเมาส์ แจ็คกี้ลิดเปิดดีสุดเหรออุ้ยเมสันเมาส์เปิดดีกว่าครับ เมสันเมาส์เปิดดีกว่า ยิงเลยเมสันเมาส์โค้งโค้งโอ้โหเกือบหายครับเมสันเมาส์ไอ้เหี้ย โค้งโค้งเกือบหายครับ เหมาดีนี่ แคปเดบี้ละ ดันจูมา สวยดันจู ดันจู แจ็คกี้ลิด แจ็คกี้ลิชล่างสุดโอ้โหไม่ค่อยดีว่ะ ไม่ถึงครับ ชี้หายแล้วไอ้เหี้ยโอ้โหตามไงวะเนี่ยเอโต้โอเค ได้อยู่ฟันได้สวยฟันอยู่ที่กู ไหนครับมาดูเอก มาดูเอก โอ้โหไอ้เหี้ยมันถนัดซ้ายหรือขวาวะมาดูเอกซ้ายไม่ใช่เหรอวะ แล้วมันพยายามเล่นขวาทำไมวะไอ้เหี้ยกด flare pass หุยไอ้เหี้ยเปิดสวยครับเอเดซอนเซฟครับลูกแรกเลยวะเนี่ย <laughs> เออว่ะไอ้เหี้ยไม่เห็นแม่งเลยว่ะเซฟลูกแรกเลยวะเนี่ยไอ้เหี้ยลืมไปเลยนะเนี่ยว่ารีวิวเอเดซอนด้วยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย ไม่ได้ออกแรงเลยครับพี่เอเดซอนกู ฝากตรงกลางครับไป คูลูเซฟสกี้ คูลูเซฟสกี้โอ้ยปักไปเอง ยังไงวันได้ วันได้สวยครับ คู่หูวันได้ฟิลโจนโคตรเอาชีพหายแล้วโดนเพจว่ะอเล็กออฟเล็กแชมเบอร์เลนแก้ไข สักคาเรีย เมสันเมาส์ สวยครับเปลี่ยนสวยเมสันเมาส์ไปอเล็กออฟเล็กแชมเบอร์เลนแชมเบอร์เลนแบ็คขวาฝากตรงกลางลุยดิอาร์ตเบิร์นมาดูเอกโมสวยครับข้างบนมีดันจูมาคอสสวยครับเฮียลึกไปหน่อยว่ะไม่สวย <laughs> อยากได้อยู่ดันจูมาดันจูมาคืนครูเซฟสกี้ครูเซฟสกี้ตัวคอส แต่ข้างในไม่มีตัวหม่งอะนะถ้ามีแบมฟอร์ดนี่โอเคนะเดี๋ยวเปลี่ยนแบมฟอร์ดหน่อยผมว่า เปลี่ยนตัวมาหม่งนะครับดันจูมาไปฝาก กิลิชกิลิช กิลิชตอกส้นมาไม่ถึงวะเฮียดันจูมาเหมือนมันมันจะวิ่งแล้วมันหยุดอะไอ้ผมพลาดเลยครับ
And into the last twenty minutes.
ยังไง โอ้โห ดิมาเรียตูดเด็กไม่ถึงมาแล้วดิมาเรียตูดเด็กไม่ถึงดิมาเรียตูดเด็กไม่ถึง
Xabi Alonso.
โอ้โหเฮียยังหยาบ ปอกบา กาลินชา
Not to be this time.
ไปแซคคาเรีย ดันจูมา ดันจูมา มาครับ สัตว์ออกไอ้เหี้ยไม่เป็นไรแบมฟอร์ดมา แบมฟอร์ดเอา เอาดันจูออก แบมฟอร์ดแพทริกแบมฟอร์ด เอาดันจูออก
Over the touchline for what'll be a throw.
ดันจูมาออกแบมฟอร์ดเข้า ตัวมงตัวมงไอ้เหี้ย
Time for the change now.
สวยครับเมสันเมาส์
Luis Diaz
ไอ้เหี้ยอย่างเหี้ยเลย
straight to the opposition.
ถึงอยู่เจ๊เกียฟิลโจนมึงใบแดงดิสัตว์ โดนวะโดน วะ
He's walking a very fine line.
ไม่โดนไม่โดนไอ้เหี้ยฟิลโจนยังเหนียวครับ ยังอยู่ไอ้เหี้ยโดนไอ้สัตว์ เชื่อ ไอ้เหี้ย โดนไอ้เหี้ย จริงๆผมว่าผมก็เข้าถูกอยู่นะไอ้เหี้ยแต่มันไม่ไม่โดนบอลได้ยังไงวะงงไอ้เหี้ยชิบหายแล้วไม่เป็นไรครับเราตุนประตูอยู่เยอะไอ้เหี้ย ไปแพทริกแบมฟอร์ดแบมฟอร์ดมาแล้วครับแบมฟอร์ดเจอมิลิเตาแบมฟอร์ดเนียนเนียนครับแพทริกแบมฟอร์ดควายให้ด้วยลูกนี้ครับไอ้เหี้ย ให้ขวาไม่ดีมันถนัดซ้ายครับก็เลยต้องไขว้ให้ครับลูกนี้
Just look at his
แพทริกแบมฟอร์ด
He showed a lot of composure there.
It's a massive lead, and it's very hard to imagine them losing it now.
กราเบรียลชี ซัส เดี๋ยวแค่ชีซัส skill อะ ยังไงครับแจ็คกีลิช แจ็คกีลิชโอ้โหจะดีใส่ก้อยให้ ดีอาร์ต
Good positional play by Cafu.
ดีอาร์ต เอ้าฟาวเหี้ย
Free kick awarded then by the referee.
เยส เขาไม่เอาแล้ววะเขา skill กลางสนามแล้ววะ เฮ้ยไม่แน่นะครับผมโดนใบแดงอยู่ อาจจะยิงคืนทีเดียวสี่ลูกได้อยู่นะเว้ยอย่าเพิ่งท้อดิ
And on to Alonso.
ผมสิบตัวเซนเตอร์เหลือตัวเดียวครับ อย่าเพิ่งท้อดิอย่าเพิ่งท้อเอาหน่อย
Garrincha.
อินชา สวยครับวันได
Absolutely superb.
วันไดบอกกูตัวเดียวก็พอ โอ้โหครับฟุกได้อยู่กิริตกิริตโอ้กิริต เย้
Cafu. Now Paul Pogba. Oh, great defending.
โอ้โหเฮียโคตรหน่วงเลยสัตว์แม่งต้องแบบเฮียกลับตัวมายืนนิ่งๆก่อนแล้วค่อยส่งครับไป ลุยดิอาร์ต
Now, counter-attacking possibilities here.
ลุยดิ อาร์ต ลุยดิอาร์ตครับ ให้แบมฟอร์ดแบมฟอร์ดโอ้โหฉลับแล้วเรียบร้อยครับผมแพทริกเบมฟอร์ดครับ ลงมากดสองประตูครับแพทริกเบมฟอร์ดเนี่ย ฉลับลูกนี้แล้วเป็นใจสุดๆครับ จี จี เลยครับโอ้โห power shot แบบฉลับครับ เมาดีโนนครับโอ้โหฉลับน่องครับผมเรียบร้อยครับ โอ้โหเรียบร้อย จี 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 จี
Well, adding up all the stoppages, we will have two extra minutes.
เมาดี นี ออกปะ
Eder Militao.
น่าจะ จี จี แล้วคนน่าจะยอมแล้วส่งไปส่งมาแล้วครับผม ไป
Right and strongly to
อีกสักลูกได้ไหมมาดูเอก ไปว่ามาดูเอก มาดูเอกมีความเร็วมากครับมาดูเอกข้างในมีกิริตขอให้กิริตครับ
Can he take advantage?
กิ ริตจะเล่นท่ายาก
And so the final whistle here.
โอเคครับนะก็จบไปครับสำหรับ promo Footballer นะก็เดี๋ยวผมมาเรียงลำดับหน่อยแล้วกันว่าผมชอบตัวไหนไม่ชอบตัวไหนนะครับ promo Footballer นะเอาจริงๆผมไม่ชอบเลยสักตัวครับเพราะสำหรับผมนะก็จริงๆเขาพูดทุกคลิปเลยที่รีวิว promo Footballer มันมันไม่ใช่ตัวที่จะมาแทนทีมหลักเราได้ครับณปัจจุบันเนี้ยยังไงเรามีตัวที่ดีกว่านี้เยอะครับแต่ว่าเอาไว้เล่นขำๆได้แล้วก็ทำเนี่ยมันได้เป็น fodder ครับผมมันทำทำได้เป็น fodder คือเอาไปย่อยต่อคุ้มครับผมถ้าสมมติเอาง่ายๆอย่างแจ็คกีริตเนี่ยค่าทำมันประมาณ สามหมื่น ใช่ไหมถ้าเราต้องไปซื้อจริงๆอ่ะสามหมื่นเราจะได้แค่แปดสิบแปดตัวเดียวครับแต่ถ้าเราซื้อแล้วเรามาทำ objective เนี่ยเราได้แปดสิบแปดกับเก้าสิบครับผมก็ได้กำไรอะไรมองนี้ก็ทำเก็บไว้ไม่เสียหายครับผมตัวที่ผมมองว่าอ่ะถ้าอยากจะใช้จริงๆอ่ะใช้ได้ผมมองว่ามีแค่ลุยดีอาร์ตตัวเดียวครับมีแค่ลุยดีอาร์ตตัวเดียวครับถ้าแบบอ่ะถ้าแบบอยากจะใช้จริงๆอ่ะผมชอบแค่ลุยดีอาร์ตตัวเดียวครับส่วนที่เหลือเนี่ยผมเฉยๆมากครับผมอย่างแจ็คกี้ลิตเนี่ยเหมือนจะดีนะแต่พอไปดู stat จริงๆพอไปเล่นจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรกับดิบาร่า One to Watch ครับผมก็คือตัวละแบบเฮียเจ็ดแปดหมื่นอะไรเงี้ยเออก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ promo นี้ที่เหลือก็กระเลวกระลาดครับผมนะยังไงก็เดี๋ยวจะจบแล้ว promo นี้เดี๋ยวเจอใน FUT Birthday นะครับผมนะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันครับผมยังไงขอบพระคุณทุกคนมากครับผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผมขอบคุณครับผมเจอกันครับบ๊ายบาย อย่าลืมนะครับฝากเป็นกำลังใจกันคนละหนึ่งไลค์ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะแล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผมสามทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า